เอาไปครับผมโอ้โหรัวเกินนะครับผมมาดู แล้วมันรัวด้วยดินะฮะโคตรโหโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมมาดู ไปอีกแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ พี จี อีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้ก็ มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ ผมนะครับไม่ได้ลงคลิปมาสองวันนะครับผมมาดูนะฮะก็ ไปดูกันเลยนะครับผมมาดูทุนเก้าสิบบาทนะครับผมก็ลุยกัน let's go นะครับผมมา เอาละนะครับผมดูมาเปิดแรกมาก่อนเลยครับผมโอ้โหเขาดู แค่นั้นแรกนะฮะเขาดูทุกท่านนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมา โบ๊ะบ้ากันไปเลยนะฮะเขาดูนะ มาแบบว่าสวยจ้าดนะครับผมมาดูทุกท่านนะครับผมโบ๊ะบ้าไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาดู เอาดิ แค่นั้นแหละนะฮะ แล้วติดคำนี้มากเลยนะแค่นั้นแหละ <laughs> มา เอาไปครับผมสามตัวคูณสอง โบ๊ะบะ หกสิบบาทนะครับผมโอ้โห กำไรรัวๆเลยนะตอนนี้เนี่ยฮะ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม เอาไปครับผมคูณห้า สิบห้าบาทนะครับผม ยังชิวนะครับผม เอาละนะฮะคูณห้าอีกทีโบะสวย มันต้องอย่างนั้นเลยนะเพื่อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมมา ตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผม เอาไปครับผมโอ้โหรัวเกินนะครับผมมาดู แล้วมันรัวด้วยดินะฮะโคตรโหโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมมาดู ไปอีกแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดกันหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนนี้มีอยู่ หกร้อยบาทแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คุ้มๆนะฮะก็ดูนะครับผมมา จัดกันไปแบบว่าสวยๆ โบบากันไปเนี่ยครับผม โบบากันไปครับผมโอ้โห สวยเกินนะครับผมท่านผู้ชม สามร้อยบาทเลยครับผมรางวัลก้อนโตนะครับผมมาดู แล้วมันบึดจำบึดจำบึดจำบ้าจัดเลยนี่ครับผมแปดร้อยหกสิบแล้วอ่ะ โว้ยโอ้ดูเกิน โอ้โหแล้วดอกนี้เต็มเต็ม เอาเรื่องนะครับผมมาดูมาห้าร้อยบาทครับผมโบบาจัด เอาละนะครับผมยังไง เอาละนะครับผมยังไงคนดู โอ้โหเกินไป มากุ้งชีกุ้งชี โอ้โห เริ่มเงียบหลังๆมาไม่ค่อยแตกเลยนะจ่ายแค่แบบว่าตอนต้น <laughs> หลังๆมาเริ่มเงียบแล้วจริงๆนะครับผมโอ้โหขอสัก แบบ สักรอบแบบโหดๆหน่อยดิเพื่อน ขอแบบรอบเดียวจบเลย คอมโบเดียวจบเลยอีกสามร้อยไป bet สามสิบหนึ่งหมุนแล้วกันนะครับผมมาดูวัดดวง ไปดิครับผม bet สามสิบหนึ่งหมุนก็ดูสวย โอ้โห เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ไอ้ช่า ก็สวยเกินอ่ะนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมดอกเดียวนะครับผมมาดูนะฮะ ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ ปั้นจากทุนเก้าสิบบาทนะครับผมได้ มาประมาณ สองพันหกร้อย บาทเลยนะครับผมก็ปั้นมาเรื่อยๆนะฮะจนถึง สองพันหกร้อย นะครับก็คุ้มแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะฮะก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมอย่าลืมนะก็ดูนะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันสวัสดี ครับ